น้อยคนจะรู้เรื่องจริงก่อนเลิกสามี มดดำพูดหมดเปลือกความลับโอ๋ ภัคจีรา เรียกได้ว่ามดดำเผยความลับโอ๋ ภัคจีรา อาจเป็นจุดเริ่มต้นปมรักร้าว ทำเอาตกใจกันทั้งวงการเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา โอ๋ ภัคจีราได้ออกมาประกาศผ่านทาง ไอ จี ว่าลดสถานะสามีเฟียส มธุกรเหลือเพียงแค่พี่น้อง ล่าสุดมดดำคชาภาก็ได้นำเรื่องของโอ๋ ภัคจีรามาเล่าในรายการแฉว่า เป็นการเลิกกันที่ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน โดยโอ๋ทำหน้าที่พ่อและแม่มาพักหนึ่งแล้ว ส่วนน็อตวรฤทธิ์บอกว่าเดี๋ยวโอ๋อาจจะพูด แต่มดดำย้ำว่าโอ๋จะไม่พูดไม่ให้สัมภาษณ์ และจะชี้แจงแค่ในอินสตาแกรมส่วนตัวเท่านั้นและจะไม่พูดอีก ทางด้านดีเจดาด้าถามว่าแยกบ้านกันหรือไม่ ซึ่งมดดำบอกว่าบ้านก็คงเป็นของโอ๋ จากนั้นมดดำก็ให้ข้อมูลว่าช่วงแต่งงานใหม่ๆ เฟียสไม่ต้องการให้โอ๋ทำงานวงการบันเทิง แต่โอ๋ขอทำงานแค่รายการเดียวคือตีท้ายครัว ซึ่งเป็นเหตุผลที่โอ๋ไม่รับงานละคร จากเหตุผลดังกล่าวที่มดดำได้นำมาเล่าในรายการ ทำให้หลายคนเชื่อมโยงว่า หรือเป็นเพราะเรื่องนี้ที่ทำให้โอ๋ ภัคจีราเลิกกับสามีของเธอกันแน่ ยังไงเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนที่ไม่มีใครอาจรู้ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น และวันนี้โอ๋ ภัคจีรากลับมาดูแลตัวเองหลังเป็นโสด บอกไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ทางด้านโอ๋ ภัคจีราโพสต์คลิปออกกำลังกายเดินอยู่บนลู่วิ่งในสตอรี่ส่วนตัว พร้อมกับใส่เพลงประกอบไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน งานนี้ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่กลับมาเป็นโสดก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เรียกได้ว่าไม่ต้องนั่งเสียใจ แต่ลุกขึ้นมาสวยๆดีกว่า